DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์ DITP Refresh พวกเราจะมาช่วยปรับมุมมองใหม่ เพื่อไขข้อข้องใจในการส่งออกสินค้าเกษตรไทยให้ฟังกันครับ ผมปิติชัยรัตนนาคะหัวหน้ากลุ่มงานสินค้าเกษตรและอาหาร DITP และเช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มีคุณสายพรจันทวสินกุลนะครับหรือน้องแพมนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลไม้ของเราของประจำ DITP เลยมานั่งคุยด้วยกันกับผมครับ สวัสดีครับน้องแพม
สวัสดีค่ะ คุณปิติชัยนะคะ หรือพี่ซอน แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางดิฉันแล้วก็พี่ซอนเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการขนส่งผลไม้ส่งออกนะคะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับก็จริงๆหลายๆ EP ที่ผ่านมาเราก็พูดถึงภาพรวมไปแล้วแล้วบางทีก็ได้แตะตลาดหลักนะครับทีนี้วันนี้อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังรู้ถึงว่าสถานการณ์ส่งออกผลไม้ในปี
ค่ะ
2565 เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับพอมันเกิดโควิดมา
ค่ะ
2-3 ปี แล้วปีนี้เป็นปีที่3เนี่ย
ค่ะ
เราได้พบเจออะไรบ้างนะครับเจออะไรบ้างจริงๆแล้วต้องบอกว่าอะไรดีผลไม้ไทยเนี่ยเรื่องของตัวคุณภาพสินค้าไม่เป็นรองใครนะครับฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะกับตลาดหลักประเทศจีนนะครับตามนโยบาย Zero Covid ของเขาเนี่ย เราลองนึกดูซิว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเข้มแข็งกันแล้วนโยบายนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 64 เป็นต้นมานะครับจนมาถึงปี 65 อีกปี 65 เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าผลไม้อะไรที่มันออกมาเยอะๆเนี่ยจะทำอย่างไรถ้าไปประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดของเราไม่ได้กว่า 90% นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วพอไปไม่ได้เสร็จปุ๊บมันตีย้อนกลับมาถึงผู้ประกอบการส่งออกตีย้อนกลับมาถึงชาวสวนผู้ปลูกเงี้ยก็และที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรกับมันได้จนสามารถทำให้ปี 2565 ยังเป็นปีหนึ่งหรือเป็นปีที่ผลไม้ไทยยังสามารถเดินทางไปสู่ผู้บริโภคให้ได้ลิ้มลองกันได้นะครับ
ก็อย่างที่พี่ซันได้เกริ่นไปนะคะว่าจริงๆแล้วสินค้าของไทยสินค้าผลไม้ไทยเนี่ยมีคุณภาพสูงอยู่แล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรค่ะแต่ว่าการส่งออกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลไม้แค่ปัจจัยเดียวนะคะมันยังมีปัจจัยในประเทศปลายทางแล้วก็ปัจจัยสถานการณ์โลกนะคะที่มันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการส่งออกได้ด้วยแล้วก็รวมถึงปัจจัยภายในด้วยที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มีเกษตรกรจำนวนมากนะคะ
ฮะอือฮึ อือฮึ
นักธุรกิจที่หันมาลงทุนในสวนทุเรียนมันทำให้ทุเรียนเนี่ยมีการมีพื้นที่ปลูกมากขึ้นมากๆในทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ
อือฮึ ฮะ อือฮึ ครับก็มานั่งดูกันทีนี้เราจะโฟกัสไปนิดนึงว่าในปี 2565 เนี่ยไอ้นโยบาย Zero Covid ของประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดเราเมื่อกี้น้องแพมได้แตะนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะมันทำให้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขาเข้มงวดมากๆนะครับเข้มงวดมากเช่นเขาตรวจสินค้าที่ตรงด่านชายแดนนี่ทางบกเนี่ยอย่างเข้มงวดมากๆคือต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ1ล่าช้า
ค่ะ ล่าช้า
ความล่าช้ากับสินค้าผลไม้มันแทบจะไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าสินค้าผลไม้เป็นสินค้าที่มีระยะเวลานะครับฉะนั้นการล่าช้าไม่ใช่เป็นตัวที่ดีสำหรับสินค้าผลไม้ไทยยิ่งตรวจละเอียดเท่าไหร่ยิ่งทำให้ยิ่งช้าขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้มันก่อให้เกิดการสะสม
ใช่ค่ะ ก็ยิ่งช้าเท่านั้น
ของรถที่ด่านรถที่ขนส่งผลไม้จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเราที่ส่งผลไม้บางตัวเข้าประเทศจีนก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือสปป.ลาวหรือแม้แต่เมียนมานะครับไม่ว่าด่านไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดสมมติผมเข้าใจว่าในปีตั้งแต่ปี64จนมาถึงปีนี้ปี
ใช่ค่ะ
2565เนี่ย ถ้าเกิดทางที่ด่านจีนเนี่ยเขาตรวจพบเชื้อโควิดไม่ว่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรมนุษย์คนขับรถเงี้ยหรือแม้แต่ตัวสินค้าแพคเกจจิ้งอะไรแล้วแต่เนี่ยในขั้นต้นเนี่ยนะยิ่งตอนช่วงเข้มงวดเนี่ยเขาหยุดเลยคือต้องคล้ายๆว่าออกไปจากตรง
หรือตัวรถ
area ตรงนั้นแล้วเกิดการล็อกดาวน์ทันทีนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นแต่ก็ยังมีความเข้มงวดในระดับที่ทำให้เกิดการล่าช้าอยู่ดีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับต้องบอกว่าเราจะไปเจรจาหาข้อยกเว้นเนี่ยก็เป็นการยากมากเพราะว่ามันคือนโยบายระดับประเทศเขาระดับชาติของเขาอยู่ดีเราจะไปขอใช้คำว่าแทรกแซงแล้วกันอยู่ดีเราจะเข้าไปถึงขนาดบอกว่าไม่ได้นะผลไม้ฉันเดี๋ยวเข้าไม่ได้ฉะนั้นคุณต้องผ่อนคลายเรื่องนโยบาย zero โควิดของคุณมันไม่ได้เอฟเฟกแค่ที่ด่านตรงนั้นไม่ได้เอฟเฟกแค่ตรงนั้นมันเอฟเฟกของเขาทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วก็คงไม่ได้เป็นเรื่องแปลกและไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ทุกคนไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็เรียนให้ทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอย่างเรารู้กันว่าปัญหาด้านขนส่งเนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยถ้าเกิดทางบกเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเข้าเยอะที่ด่านโหยยี่กวนที่เป็นด่านชายแดนระหว่างประเทศนะเวียดนาม
ใช่ค่ะ ระหว่าง กับจีนค่ะ
กับจีนนะครับเนี่ยพอตรงนี้เสร็จปุ๊บเข้าไปเยอะมากคนไทยก็ใช้เส้นทางนี้เยอะทั้งเรื่องราคาทั้งเรื่องการขนส่งการเดินทางเนี่ยมันคล้ายๆมันสมเหตุสมผลในการที่จะไปแล้วเข้าไปสู่
คุ้มค่าที่สุด
ตลาดตรงนั้นได้กระจายได้อย่างสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอด่านโหยยี่กวนผมใช้คำว่าปิดเลยนึกภาพดีครับคือมันก็คงต้องเขาเรียกว่าอะไรดีงงไปอยู่พักใหญ่แล้วทำไงถ้าด่านตรงนี้ปิดเลยทำไงนั่นก็เป็นที่มาที่ไปนะครับในการที่เราต้องร่วมกันแก้ปัญหานะครับว่าจะทำไงให้ผลไม้ไทยเนี่ยส่งออกยังคงส่งออกไปได้นะครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของประเด็นคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เราลองมาลองพูดกันในวันนี้ครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปใน episode ที่แล้วนะคะมีการพูดคุยกันไปแล้วว่าจริงๆแล้วผลไม้ไทยเนี่ยเราขนส่งกันทางบกมากที่สุดแล้วก็เข้าตลาดจีนมากที่สุดซึ่งการขนส่งทางบกเนี่ยก็คือเป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
วิธีที่นิยมรองลงมาก็จะเป็นทางเรือค่ะ
ครับ
ส่วนการขนส่งทางอากาศเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมใช้กันเพราะว่าแม้ว่าจะมีความรวดเร็วสูงมากแต่ว่าราคาก็สูงตามเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น
อือฮึ ครับ
ในเรื่องต้นทุนแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยก็มันก็ส่งผลต่อการแข่งขันด้านราคาในประเทศปลายทางอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมอืม อือฮึ ครับ ครับ จริงๆเมื่อกี้ทางน้องแพมได้พูดถึงเรื่องทางเรือจริงต้นทุนมันถูกกว่าแต่สิ่งที่มันต้องแลกกับต้นทุนที่ถูกกว่าคือระยะเวลาที่นานกว่า
ช้ากว่า
ฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะไม่ใช่หมายถึงว่า มันเป็นอย่างนี้แล้วจะใช้ไม่ได้แต่มันต้องขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการว่าเรามีการวางระยะและความแน่ชัดของการขนส่งอย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถวางระยะอย่างที่ว่าได้กำหนดวันระยะเวลาที่แน่ชัดได้นะครับแล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ มันเราคาดไม่ถึงเนี่ย ก็สามารถจะใช้หมดทางนี้ได้เป็นอีกทางหนึ่งนะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นพิจารณาโดยทางผู้ประกอบการอยู่แล้วเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ครับเมื่อกี้น้องแพมได้แตะถึงเรื่องทางอากาศนะครับทางอากาศคือไม่ต้องพูดก็รู้แล้วว่ามันต้องแพงกว่านะครับแต่สิ่งที่มันได้มาคือการไปถึงด้วยระยะเวลาที่สั้นกว่านะครับก็ต้องเขาเรียกอะไรมันก็ต้องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการดูนะครับอีกตัวนึงครับการขนส่งที่ในปีนี้
ค่ะ
2565 เนี่ยเราอาจจะได้ยินมากขึ้นนะครับจริงๆพอจะได้ยินมาตั้งแต่ปลายปี 2564 แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้ยินกันมากขึ้นในปี 2565 คือเรื่อง เส้นทางรถไฟ นะรถไฟสายจีนลาวนะครับก็คงไม่ยากที่จะตามหาข่าวกันนะครับทางเราเองก็ได้มีการติดตามรวบรวมสรุปข้อมูลไว้อยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าเอ๊ะ เส้นทางรถไฟที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอีกทางเลือกหนึ่ง เป็น
ในการขนส่งหรือเปล่า
ในการขนส่งใช่มันคงไม่ใช่เป็นทางที่จะมาแก้ปัญหานะแต่มันเป็นทางที่อีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ประกอบการได้ลองทดลองใช้นะครับในช่วงแรกๆก็คงต้องมานั่งเรียนรู้กันนะครับว่าในตัวต้นทุนเองมันเหมาะสมมันคุ้มไหม
ค่ะ
ในตัวของตู้คอนเทนเนอร์เองมันเหมาะสมมันคุ้มหรือมันเพียงพอที่จะบริหารจัดการผลไม้ไปในระยะเวลาที่เหมาะสมไหมอุณหภูมิโอเคไหมมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เราคงต้อง concern ผมเชื่อว่าสิ่งต่างเหล่านี้ ผู้ที่อยู่ในวงการผลไม้เนี่ยทราบดีแล้วก็อย่าลืมว่ามันต้องทำงานร่วมกับวงการอื่นด้วยคืออยู่ดีจะเอาตู้มาขนส่งผลไม้ไปแล้วขากลับคืออะไรแล้วขาไปถ้าตู้ไม่เต็มทำไง
ค่ะ
consolidate กันยังไงอะไรนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างจริงๆนะครับยังไงก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งถ้าเผื่อใครยังพอจะยังไม่ทราบข้อมูลเรื่องรถไฟจีนลาวนะครับเราจะได้มารู้จักกันบ้างนะครับทีนี้แล้วรถไฟสายเนี่ยมันเชื่อมยังไงเราพูดกันเสมอว่าจีนลาวจีนลาวจีนลาวแล้วมันไปไหนบ้างอ่ะมันอาจจะเริ่มถ้าเกิดเราตั้งต้นมาจากประเทศจีนเนี่ยเอาที่ใกล้เมืองแล้วก็ชื่อคุ้นหูประเทศไทยสุดก็เป็นที่นครคุนหมิงนะครับสุดท้ายก็มาที่กรุงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวจากนั้นก็อาจจะเริ่มมีการเตรียมทำสถานีนะครับเพื่อแยกขนส่งสินค้าเฉพาะกับการขนส่งผู้โดยสารนะครับจริงๆเท่าที่เคยรับทราบข้อมูลเนี่ยทางน้องแพมเคยสืบข้อมูลไว้เนี่ยเขาเรียกว่า เริ่มมีเปิดเป็นทางการแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีช่วงเดือนธันวาของปี 2564 นะครับหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือพอจะใช้ในเรื่องของการขนส่งเนี่ยต้องมีอุปกรณ์หรือมีสิ่งต่างๆที่การยกขึ้นยกลงหน่วยงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบต่างๆก็ต้องมีการมีพื้นที่อะไรให้เขานะครับเพื่อให้มันเกิดการเชื่อมต่อของโลจิสติกระหว่างไทยลาวจีนให้มันสมบูรณ์ที่สุดมันถึงจะเรียกว่ารถไฟขนส่งจาก คือจีนลาวเข้ามาระดับหนึ่งละไทยเองก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมและตรงนี้พัฒนาร่วมกันแต่เราจะสามารถจะพัฒนาในส่วนของเราได้มากเท่าไหร่แล้วก็ทางสปป.ลาวเขาจะพัฒนาในส่วนเขาได้เท่าไหร่แล้วก็ทางจีนเองเขาพัฒนามาถึงเท่าไหร่ก็คงต้องมานั่งดูกันนะครับ
ค่ะและประเทศไทยก็ได้มีการใช้เส้นทางนี้ในการส่งออกผลไม้ไทยไปยังประเทศจีนกันแล้วนะคะ
ครับ อือฮึ อืม
ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณสัญชัยปุรณชัยคีรีนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลมาว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
มีทุเรียน2ตู้แล้วก็มะพร้าว1ตู้ค่ะส่งออกจากสถานีมาบตาพุดจังหวัดระยองผ่านทางสปป.ลาวไปยังประเทศจีนนะคะภายใต้พิธีสารผลไม้ไทยจีนนะคะที่ได้ลงนามร่วมกันซึ่งในรอบการทดลองแรกเนี่ยก็มีความล่าช้าแล้วก็ผิดพลาดทางเทคนิคอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเมื่อได้มีการปรับแก้กันแล้วนะคะก็ได้มีการส่งออกผลไม้อีกล็อตหนึ่งซึ่งเป็นล็อตใหญ่มากๆเมื่อเดือนเมษายนนี้ค่ะซึ่งมีผลไม้ทั้งสิ้นประมาณ50ตู้นะคะรวมทั้งสิ้นประมาณเกือบ900
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ตันด้วยกันค่ะส่งผ่านตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเป็นตู้ควบคุมอุณหภูมินะคะซึ่งจะทำความเย็นแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้ผลไม้มีความสดใหม่จากต้นทางไปจนถึงปลายทางได้เลยค่ะถือเป็นการขนส่งผลไม้ผ่านทางเส้นทางจีนลาวนะคะแบบเต็มขบวนครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม ครับ ก็ดีก็ดีครับทีนี้จะพอพูดได้ไหมน้องแพมว่า
ค่ะ
นี่คือเป็นการขนส่งระบบผสมผสานนะครับทั้งรางทั้งรถนะครับ multimodal logistics ใช่ไหมฮะทีนี้เพื่อเป็นการขยายให้ผู้ฟังได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าไอ้ครั้งที่เดือนมีนาจำนวนหนึ่งเสร็จจนมาเดือนเมษาอีกรอบเนี่ยมันมีการผ่านตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวผมลองค่อยๆไล่ไปให้คุณผู้ฟังไปกับเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็จะเริ่มต้นที่เส้นทางจากสถานีรถไฟ มาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับก็บรรทุกทุเรียนนะครับที่ผ่านการตรวจสอบโรคพืชและมีใบรับรองเรียบร้อยนะครับแน่นอนว่าจะต้องไม่มีทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนที่มีสารพิษหรืออะไรปนเปื้อนเกี่ยวกับโควิดนะครับเราก็ต้องมั่นใจในจุดนั้นนะครับจากนั้นก็จะเดินทางไปถึงที่จังหวัดหนองคายนะฮะ
ค่ะ
ข้ามทางแม่น้ำโขงเนาะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1แล้วก็ไปถ่ายรถที่ท่านาบกนาแล้งนะครับจากนั้นก็จะลำเลียงไปขึ้นรถแคร่ที่สถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้นะครับจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังสถานีรถไฟนาเตยในแขวงหลวงน้ำทาก่อนที่จะถูกยกขึ้นยกคอนเทนเนอร์เนี่ยขึ้นรถบรรทุกคอนเทนเนอร์เดินทางต่อไปที่ด่านบ่อเต็นนะครับก็เพื่อข้ามพรมแดนตรงสปป.ลาวกับประเทศจีนนะครับเพื่อไปตรวจโรคพืชอีกครั้งตรวจโควิดอีกครั้งที่ด่านหม้อหานในมณฑล
ค่ะ
ยูนานนะครับจะเห็นว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนจากรางแล้วก็ไปรถ หลักค่อนข้างหลายขบวนแบบนี้แต่การขนส่งผลไม้ล็อตเนี้ยเข้าใจว่าเป็นล็อตทั้งตัวเดือนเมษาที่ผ่านมากับตัวมีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้เวลาขนส่งเนี่ยด้วยรถไฟสายจีนลาวเนี่ยเพียงแค่1วันครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ อย่างที่คุณแพมบอกนะครับนับตั้งแต่ออกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้ผ่านพิธีการต่างๆนะครับเรื่องของสินค้าผ่านแดนจนถึงด่านหม้อหันนะครับสามารถลดระยะเวลาได้เร็วกว่าเดิมเกินเท่าตัวนะครับนี่คือจะคิดว่าเราต้องพูดได้ว่าการส่งของ2ครั้งนี้ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเรื่องในตั้งแต่เดือนมีนาครั้งหนึ่งและเดือนเมษายนเนี่ยถือเป็นการทดลองส่งนะครับขนส่งผลไม้ผ่าน รถไฟแต่ก็ต้องมีทางบกเข้าไปเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
multimodal ไปก่อนโลจิสติกไปก่อนนะครับ
ก็ที่จริงการขนส่งทางรางเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการ เป็นระบบโลจิสติกที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากเลยนะคะสำหรับในรอบทดลองนี้เพราะว่าสามารถลดระยะเวลาแล้วก็ลดการสัมผัสเชื้อโรคแล้วก็ยังรักษาสภาพสินค้าได้อย่างค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะแล้วในส่วนของผู้ประกอบการเองก็ให้
ครับอือฮึ อือฮึ
feedback มาว่าเป็นวิธีที่ในเมื่อนับในเชิงระยะเวลาการขนส่งแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ ครับครับครับก็อย่างที่น้องเรียนนะครับก็มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังนะครับมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็มันสามารถลดระยะเวลาได้ถ้าเกิดมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
แล้วก็ค่ะ ที่ดีค่ะ
แล้วก็ มีตู้เพียงพอตู้ในที่นี้คงไม่ใช่ตู้ขนส่งทั่วไปขนส่งผลไม้มันต้องเป็น
แต่เป็นตัว ควบคุมอุณหภูมิ
ตู้ควบคุมอุณหภูมิมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าต้องมีตู้ต้องมีปลั๊กเสียบการใช้ไฟฟ้าในระดับหนึ่งที่เหมาะสมกับระยะเวลาในการขนส่งนะครับเขามีเพียงพอหรือไม่ถ้าอนาคตมีการปรับปรุงสภาพพื้นที่พัฒนาเรื่องการ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรางเรื่องการขนตู้ถ่ายตู้ไปยังบกไปรางมาหรือมันมีความจะสามารถ smooth ขนาดที่จะเป็นรางชนกันไปนะผมเชื่อว่ามันเป็นทางขนส่งโลจิสติกของผลไม้ไทยหรือแม้แต่สินค้าอื่นที่ดีที่เพิ่มมากขึ้นที่เป็นตัวเลือกให้กับทางผู้ประกอบการอย่างที่น้องแพมได้กล่าวไว้นะครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่าจริงๆแล้ว หลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นมาเนี่ยนโยบาย Zero COVID เนี่ยก็ได้ผ่อนคลายลงแล้วแล้วก็แม้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการใช้นโยบาย Zero COVID ในช่วงก่อนหน้านั้นนะคะซึ่งจะทำให้เกิดความติดขัดในการส่งออกผลไม้ไทยไปยังจีนบ้างแต่ว่าด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ทั้งฝ่ายไทยทั้งฝ่าย
อืม
ที่เราผ่านไปไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวหรือทางเวียดนามด้วยนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็กับจีนภายใต้พิธีสารผลไม้ไทยจีนเนี่ย
อือฮึ
ก็ทำให้การใช้ เส้นทางขนส่งในโหมดต่างๆนะคะก็มีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็สินค้าไทยเองก็สามารถที่จะส่งออกไปได้อย่างสะดวกแล้วก็มีความรวดเร็วพอสมควร
ครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ทันต่อเวลานะคะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด
ครับ ใช่
แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตนะคะถ้าเกิดว่าทุกอย่างมีความพร้อมแล้วทั้ง Facility
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ กฎระเบียบต่างๆที่จะผ่อนคลายมากขึ้นตามสถานการณ์ที่ผ่อนคลายลงไปเรื่อยๆนะคะก็จะเชื่อว่าสินค้าไทยจะสามารถส่งออกไปได้อย่างสะดวกมากขึ้นไปกว่านี้อีกค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับครับก็ มันเป็นเรื่องจริงแน่นอนเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมติทุกอย่างมันสามารถพัฒนาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนและมีการคลี่คลายได้มากขึ้นนะครับเชื่อว่า นอกจากเส้นทางรถไฟจีนลาวแล้วนะครับเส้นทางการค้าอื่นๆนะครับก็ต้องสามารถเกิดการเชื่อมโยงขึ้นโดยเฉพาะในเขาเรียกอะไรในประเทศเพื่อนบ้านเราภูมิภาคอาเซียนเรานะครับทั้งเรื่องทางรถเองทางรางเองที่เราพูดถึงหรือแม้แต่ทางเรือนะครับก็จะทำให้โอกาสการขนส่งสินค้าไทยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่เราเน้นอยู่นะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นข้าวเองยางพาราเองมันสำปะหลังอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องการการขนส่งครั้งละเป็นจำนวนมากเนี่ยมันก็จะมีการเลือกหมวดที่เหมาะสมขึ้นมากขึ้นได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องปริมาณเองหรือเรื่องระยะเวลานะครับมันจะเกิดทางเลือกให้กับผู้ประกอบการนะครับ เราก็สามารถนำสินค้าไทยที่มีคุณภาพสินค้าเกษตรไทยที่มีคุณภาพไปให้ผู้บริโภคในประเทศปลายทางได้ง่ายแล้วก็โอกาสที่จะขยายตัวด้านทั้งตัวปริมาณและมูลค่าก็จะสูงขึ้นมากนะครับ ก็ น่าจะเป็นข้อมูลที่พอสมควรนะครับ
ค่ะก็สำหรับเรื่องราวของโลจิสติกการส่งออกสินค้าเกษตรที่เราสองคนนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะก็หวังว่า
ครับ
จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้ส่งออกไทยรวมถึงเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจที่รับฟังเราในวันนี้นะคะถ้าท่านใดต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่
ครับ ครับ
www.ditp.go.th นะคะจะมีข้อมูลที่อัปเดตจากทูตพาณิชย์ทั่วโลก
ครับ ฮะ
มาให้ผู้สนใจได้อ่านกันนะคะหรือโทรมาสอบถามที่สายด่วนของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
1169 ก็ได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169